สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ ต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้มารีวิวนะครับกรงนกเขาใหญ่นะครับ จะมีอยู่3แบบนะครับแล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์บอกด้วยนะครับ คือ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของทรงกองนะครับที่กาฬสินธุ์นะครับติดต่อไม่ได้แล้ว3วันแล้วนะครับ ถ้าได้ดูคลิป หรือว่า อะไรก็ตามนะครับติดต่อกลับมานะครับถ้าเกิน3วันนะครับคือ19 20 21คือ ผมจะไปส่งให้แล้วนะ ก็คือผมติดต่อหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ทำเสร็จหลายวันแล้วนะครับ ก็คือถ้าได้ดูคลิปนะครับรีบติดต่อกลับเลย นะครับ ของทรงกองนะครับที่กาฬสินธุ์นะครับ ใบแรกไปเลยนะครับก็คือตัวนี้ทรงระฆังนะครับ อันนี้ทรงระฆังคือปรับเปลี่ยน ก็คือคอนทุกใบผมจะแกะลายให้หมดนะครับ ผมจะใส่ลายให้นะครับ จะทำลายใส่นะครับตัวนี้ก็16นิ้วนะครับ อันนี้เป็นทรงระฆังนะครับ ในราคาก็ แอดไลน์มานะครับสอบถาม หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ จะมี หัวสแตนเลสนะครับของไม้แดงนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะครับ และตัวนี้ก็เป็นไม้ใหม่นะไม้แดงนะครับแต่ มันเป็นคนละอย่างกันนะครับตัวนี้ก็ลายหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้จะมี ลายที่ตะขอด้วยนะครับ2แบบครับ แล้วตัวนี้ก็ ผ้าคลุม นะครับ แขวนไปนะครับ แล้วก็จะมีกระด้งนะครับ พ่นสีเรียบร้อยนะครับยูนิเทนนะครับ ก็ไปต่อเลยใบที่2นะครับ ก็คือบอลลูนนะครับที่สระแก้วนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยจะส่งวันนี้นะครับ2ใบนะครับอีกใบหนึ่งนะครับติดต่อกับด่วนนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนะครับ ตัวนี้ก็ทำลายเหมือนกันหมด นะครับ16 นิ้วเหมือนกันนะครับ บอลลูน ก็โอเค สวยงามนะครับ แล้วก็ใบที่ กาฬสินธุ์นะครับทรงกอง ใบนี้นะครับ อันนี้แข็งแรงนะครับขึ้นเหยียบได้นะครับ จะมีรูปให้ดูนะครับ ต้นคลิปนะครับ จะขึ้นให้ดูนะครับว่าขึ้นเหยียบตัวนี้ขึ้นเหยียบได้นะครับ ผมขึ้นเหยียบได้นะครับ หนัก 82 ถึง 84 กิโลนะครับ สูง 177 78 นะครับ สามารถขึ้นเหยียบตัวนี้ได้นะครับ16 นิ้ว ทรงกองนะครับ ตัวนี้สวยนะ แข็งแรงมากนะครับ ให้ติดต่อกับด่วนนะครับตัวนี้เนาะ โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาโทรมาหรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับคนขายสุ่มนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ขอทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ